ยืนดีๆ ยืนดีๆ อาบน้ำเนี่ย ขาย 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 มีผู้อยากได้บ่นอ หมูป่านี่นอ ขายเด้อ ขาย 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 มา มาเร็ว อาบน้ำ อาบน้ำ น้ำก็เป็นใจได้เลย มา มา อาบน้ำ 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 ยืนอยู่ดี ยืนอยู่ดี โชว์รูปหล่อได้ไหมมึงอะ เร็ว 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 ขาย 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 ขายครับ ขาย ขาย ผู้หนึ่งแม่หนึ่งครับ หมูป่าผู้หนึ่งแม่หนึ่ง มีผู้สนใจไหมครับ หมูป่าลูกผสม ดีๆ อย่าเซิงกันดูหลายแม่ ยืนอยู่ดี ยืนอยู่ดี เนี่ย เนี่ย มักเซิงเด้อบักห่าเนี่ย ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ ครับ ผู้สนใจบ่น้อ สนใจทักแชทติดต่อได้นะครับ ผู้หนึ่งเมียหนึ่งครับ ผู้หนึ่งเมียหนึ่งครับ กำลังไล่เซิงกัน กำลังไล่เซิงกันนะครับ กำลังไล่เซิงครับ จุ๊บปุ๊บจุ่มครับ ขาย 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 ขายครับ ขาย ขาย หมูก็เคี้ยวคือคนเนี่ย ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่ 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 ตัวใหญ่ครับ หมูป่าลูกผสม ทำนนมาไปเลี้ยงเลยเด้อ ทำนนเนี่ย ทำนนมาไปเลี้ยงบ้านไผ่เลยเนี่ย <laughs> มันไล่เซิง ไล่เซิงกันเนาะ มันค่อยเคี้ยวคือคนนี่แหละ คือเจ้าของมันนี่แหละ เอา อาบน้ำ <laughs> อาบน้ำ อาบน้ำ <laughs> หมูป่าครับ หมูป่า ใครสนใจทักแชทได้ครับ ติดต่อได้ครับ ขายถืกๆ ครับ โอ้โห ขายถืกๆ อ้วนๆ ครับ โตอ้วนๆ ครับ เคี้ยวคือกันนั่นล่ะ อ้วนครับ อ้วน อ้วน มักของอ้วนๆ มาทางนี้ครับ ของอ้วนๆ มาทางนี้ หมูป่าเด้อครับเด้อ หมูป่าเด้อ ซื้อก็ซื้อ ขายก็ขาย แลกก็แลก เอาไปเลี้ยงก็ได้ เอาไปฆ่ากินก็ดี พุ้นละบักควายเคี้ยวใหญ่ครับ ไล่เซิงเขาอย่างเดียวครับ เข้า 4 เดือน 5 เดือนแล้ว <laughs> เคี้ยวคือเจ้าของมันนะ อากาศร้อน อันนี้ตัวแม่นะครับ อันนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย อันนั้นตัวเถิกนะครับ ตัวเถิก อันนี้เมีย อันนั้นเถิกนะครับ ตัวเถิกกับตัวเมีย <laughs> พ่อหมอจัก เอาไปเลี้ยงเฮ็ดแนวก็ได้ครับ หรือเอาไปกินก็ได้ อ้วนๆ หากินหยังบุ ผักกระถินเกลี้ยงแล้ว หาหยังน้อไม่กินวันน้อ